สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการวิเคราะห์สิทธิลดหย่อนดอกเบี้ยที่อยู่อาศัยจริง ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่องเรื่องการลดหย่อนภาษีดอกเบี้ยที่อยู่อาศัยนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งและหัวข้อที่สี่ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ หลักเกณฑ์การลดหย่อนดอกเบี้ยที่อยู่อาศัยจริง ปี สองห้าหกเจ็ด เงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หลักเกณฑ์ที่สำคัญนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง สิทธิลดหย่อนดอกเบี้ยบ้าน สามารถใช้สิทธิลดหย่อนภาษีจากดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อซื้อสิ่งปลูกสร้างหรือปรับปรุงที่อยู่อาศัยได้ ลดหย่อนได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทต่อปี หนึ่งจุดสอง นะครับ เงื่อนไขการใช้สิทธิ์ ต้องเป็นดอกเบี้ยต้องเป็นดอกเบี้ยที่จ่ายจริง ในปีภาษีนั้น ต้องมีหลักฐานการชำระดอกเบี้ย เช่น หนังสือรับรองจากสถานะจากธนาคารหรือว่าจะเป็นสถาบันการเงิน ต้องเป็นที่อยู่อาศัยของผู้เสียภาษีเอง หรือมีกรรมสิทธิ์ร่วมในกรณีที่มีการกู้ร่วมเกิดขึ้น หนึ่งจุดสาม นะครับ การกู้ร่วม หากเป็นการกู้ร่วม เช่น สามีและภรรยาหรือบุคคลอื่น ต้องแบ่งสิทธิ์ลดหย่อนตามสัดส่วนการชำระดอกเบี้ย ร่วมกัน รวมกันต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หนึ่งจุดสี่ นะครับ หลักฐานที่ต้องใช้ เอกสาร เอกสารจากสถาบันการเงิน เช่น หนังสือ รับรองการจ่ายดอกเบี้ยประจำปี สัญญาเงินกู้หรือเอกสารอื่นที่แสดงวัตถุประสงค์ของการกู้ อ้างอิงกฎหมายนะครับ พระราชบัญญัติภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามาตรา สี่สิบเจ็ด ในหัวข้อต่อมานะครับ หัวข้อที่สี่ ในเรื่องของข้อดีและข้อเสียของการใช้สิทธิลดหย่อน ข้อดีและข้อข้อเสียนะครับ ประหยัดภาษี ลดภาลดภาภาระภาษีได้ถึง สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาท การใช้สิทธินี้ถือว่าได้ประโยชน์เต็มที่และเพิ่มความคุ้มค่าในการจ่ายดอกเบี้ยที่อยู่อาศัย เพิ่มความมั่นคงทางการเงิน การมีบ้านของตัวเองช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวในการเช่าที่อยู่อาศัย และเสริมความมั่นคงให้กับครอบครัว สิทธิประโยชน์จากจากนโยบายภาษีนะครับ เป็นการใช้สิทธิที่รัฐบาลมอบให้เพื่อส่งเสริมการมีที่อยู่อาศัย ต่อมาในส่วนในเรื่องของข้อเสียนะครับ หรือข้อพิจารณาพิจารณา ภาระดอกเบี้ยต้องจ่ายจริง หากไม่มีภาระดอกเบี้ยจริง อาจไม่สามารถใช้สิทธินี้ได้ แม้จะลดภาษีได้ แต่ต้องมีมีภาระดอกเบี้ยบ้าน ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายจริง ข้อจำกัดของวงเงินลดหย่อน ลดหย่อนได้สูงสูงสุดเพียง หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ อาจไม่ครอบคลุมภาระดอกเบี้ยในกรณีที่จ่ายมากกว่า ต่อมาในเรื่องค่าใช้จ่ายระยะยาวนะครับ ข้อเสีย การมีภาระผ่อนผันบ้านทำให้เกิดค่าใช้จ่ายประจำวัน เช่น ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายในรายปีครับ การนำเสนอก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ